สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ และก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบอร์สุขุสุคนนะ มีการแจ้งการหน้าตัวเมืองเวียงจันทน์เนาะ หลังจากที่มีประชาชนหลายคนนั้นเรียกร้องออกมานะว่าน้ำประปาหันบ่มาบ่มีน้ำอาบบ่มีน้ำใช้นะเพราะว่าบางเขตบางเมืองหันเขาต้องได้ซื้อน้ำดื่มอาบ ซื้อน้ำดื่มใช้แทนน้ำประปาแล้วซุมื้อนี้นะ หลังจากที่มีคนลาวเนาะอัดคลิปออกมานะเว้าถึงว่าอ่าให้แก้ไขถึงน้ำประปาแน่ เพราะว่าน้ำประปาบ่มาหลายมื้อแล้วนะแล้วก็พอเรื่องไปฮอดหูนะทางโยธาธิการและขนส่งแขวงเวียงจันทน์ก็ได้ออกมาประกาศนะว่าเขาจะเก็บน้ำค่าน้ำประปาบวกเพิ่มขึ้นมาเนาะคล้ายกับไฟฟ้านะเขาบอกว่าเขาเก็บมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ และจะเก็บไปหน้าจนฮอดปี สองพันยี่สิบแปด จะเพิ่มขึ้นมานะอ่าเขาเก็บมานี่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่เมื่อก่อนนั้นเขาบ่ได้มีการแจ้งการออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะแต่ว่าณหลังจากที่มีประชาชนลาวเรียกร้องให้แก้ไขเรื่องน้ำประปาหลายเขาก็เลยนะตัดสินใจออกมาแจ้งการนะใบแจ้งการนี่ออกมาว่าเขาจะขึ้นค่าหัวหน่วยค่าน้ำนะเพิ่มขึ้นมานะค่อยมีคลิปวิดีโอของคนลาวที่ออกมาอัดคลิปนะเบ้าถึงเหตุการณ์นี้เนาะไปฟังคลิปกัน
เออ ขอแจ้งไปทางน้ำประปานี่เด้อประชาชนสิตายแล้วน้ำบ่มาสี่มื้อแล้ว น้ำบ่มีน้ำใส่น้ำขี้น้ำอาบเลย อยู่บ้านนนแก้วห้อมสี่นี่นะสี่ห้ามื้อแล้วน้ำประปาบ่มานี่นะสายนี่นะเออช่วยเหลือประชาชนนี่เด้อสิตายแล้วน้ำบ่มาครัวป่าก็บ่ได้บ่ได้เงินสายมื้อเลยนะสี่ห้ามื้อแต่มื้อวันเสาร์จนวันมื้อวันนี้นะวันพุธวันคานนี่บอก อยู่บ้านนนแก้วหอมสี่แล้วมามาจะคนเลย มาจะใส่ลุ่มใส่เทิงมามามันสิตายแล้วบ่มีน้ำใส่น้ำขี้น้ำอาบเลยแปลงไว้ไว้ให้เด้อขอความช่วยเหลือแน่ ประชาชนสิตายแล้วบ่มีน้ำอาบน้ำใส่
การแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำประปาบ่มาในประเทศลาว คือมันมีมาโดนแล้วแหละนะ เพราะว่ารัฐบาลหันบอกว่าอ่าแท่งเก็บน้ำหันมันเก็บน้ำบ่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนนะ ซึ่งการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ก็ยืดเยื้อมาโดนนะและก็เฮ็ดให้ประชาชนคนลาวหันขาดน้ำดื่มน้ำใช้น้ำอาบเนาะจึงหันไปใช้อ่าน้ำดื่มนะแทน และการแก้ไขปัญหานี่มันบ่เป็นการแก้ไขปัญหาให้กับประชาชนเลย แต่การเป็นการเพิ่มปัญหาให้กับประชาชน เพราะว่าประชาชนหลายคนหันมาซื้อน้ำดื่มน้ำใช้นะ คิดเบิ่งค่าครองชีพกับเงินเดือนมันบ่ balance กัน ค่าครองชีพหันมันสูงขึ้นทุกมื้อขึ้นทุกอย่างนะผักมี่ซี่ซอมน้ำไฟนะเฮ็ดให้พวกเขานะ จะบ่ทนอยู่กับในประเทศตัวเอง อนาคตข้างหน้าเขาอาจจะแห่กันไหลออกไปต่างประเทศนะคือกับสิ่งที่เห็นที่ผ่านมาเกิดขึ้นนะช่วงเวลาที่เงินเฟ้อนะค่าครองชีพสูง อันนี้ก็บ่ได้ต่างกันเลยนะ เพราะว่าค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นมาข้างหน้า แต่ว่าเงินเดือนสองล้านห้านั้นบ่มีไผจะทนอยู่นะการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลบ่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ได้แล้วนะ เห็นให้ประชาชนหลายคนหัน ขอฮ้องให้รัฐบาลเพิ่มเงินเดือนขึ้นมาเนาะถ้าหากว่า อาจจะเพิ่มค่าน้ำค่าไฟขึ้นมาเนาะ หลายคนคิดว่านะสปปลาวน้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกหันอ่าอย่างที่คำขวัญที่หลายคนเคยเว้าหรือว่ามนุษย์ถ้ำหลายคนที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้นะ อาจจะบ่แม่นความจริงอีกต่อไป เพราะว่าหลายปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่ในสปปลาวนั้นก็คือ หนทางเป้เพ น้ำไฟบ่มาติดติดดับดับฟ้าฮ้องฟ้าเลื่อมฟ้ามืดครึ้มฟ้าฝนใกล้จะมาไฟดับนะแล้วก็น้ำก็คือกันนะมามื้อหนึ่ง น้ำบ่แล้วก็อีกมื้อต่อไปน้ำบ่มานะก็คือบางเทื่อก็บ่มาเป็นอาทิตย์เทื่อก็บ่มาเป็น สองสามมื้อนะ แล้วก็ช่วงหน้าฝนตกนะเขาจะประกาศออกมาให้ประชาชนคนลาวนั้นนะเตรียมโต้งเตรียมโอ่งเตรียมอุปกรณ์อย่างกระยาที่สามารถต้งน้ำเอาไว้ใช้ได้นะนี่คือการแก้ปัญหาของรัฐบาลนั่นเองนะ ส่วนที่เห็นหนทางสะดวกนั่นก็คือ สะดวกอยู่เพราะว่าพวกเขาขี่แต่โยนบ่ได้ขี่รถแล้วเนาะอันการนำนะส่วนประชาชนยังขี่รถจะ ยังลำบากอยู่คือเก่านะส่วนมนุษย์ถ้ำนั้นเขาบ่ทันได้ออกมาสู่โลกภายนอกเขายังอยู่ในปากถ้ำฉะนั้นแล้วเขาจะบ่ได้เห็นนะเขาจะออก มาเว้าว่าสปปลาว น้ำไหลไฟสว่างหนทางสะดวกนั่นเอง เพราะว่าเขาใส่แว่นอยู่นะเขาบ่ได้ปลดแว่นออกนะนั่นแหละนะ กลับเข้ามาสู่อ่า ค่าน้ำประปาที่แพงขึ้นนะค่าน้ำประปาบิลค่าน้ำประปาคนลาวก็ต้องเสียเอง เพราะว่าถ้าเกิดว่า รัฐอ่าซื้อนะเจี้ยกระดาษหรือว่าซื้อใบบิลมาแล้วนะ เขาก็ต้องเขียนลงไปนั่นว่า ค่าบิลนี่สิบพันกีบต่อหนึ่งบิล <laughs> สิบพันกีบต่อหนึ่งบิลของค่าน้ำนะอันนี้นะเพราะรัฐบาลบ่มีงบที่จะ อ่าเอาเงินส่วนนั้นไปจ้างคนผลิต ใบบิลนะ บิลค่าน้ำนะเขาก็เลยมาเก็บนำประชาชนว่า บิลทุกบิลต้องจ่ายเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบ พันกีบนะ นี่คือการแก้ปัญหาของการนำอันสลาดส่องใสนะที่เห็นให้ประชาชนนั้นจะอยู่ในประเทศตัวเองบ่ได้นะ เชื่อว่าต่อไปคนลาวจะ ไหลออกจากประเทศตัวเองแน่นอนนะ เพราะว่า ค่าครองชีพทุกอย่างมันเพิ่มขึ้น แต่เงินเดือนพวกเขาบ่เพิ่มขึ้นนะ เงินเดือนยังอยู่สองล้านห้าเอาสมมติว่าค่าน้ำสักเจ็ดแสนเหลือเท่าไหร่ เหลือล้านปลายล้านปลายค่าไฟมา แปดแสนเก้าแสนหรือว่าล้านหนึ่งเพราะว่าค่าไฟนะสปปลาวแพงขึ้นมาเป็นสองเท่านะฉะนั้นแหละ ถ้าเกิดค่าไฟขึ้นมาเป็นล้านหนึ่งจะเหลือเงินเท่าไหร่นะ แล้ววันนี้ค่าไปตลาดแต่ละมื้อต้อง พังมีซีซอมนะ โลหนึ่งกับเจ็ดสิบนะแปดสิบนะสิ้นงัวกับปลาไปแสนกัว สิ้นควายกับปลาไปแสนกัวสิ้นหมูกับปลาไปเก้าสิบพันนะแสนหนึ่ง เชื่อว่า เหตุการณ์พวกนี้จะเฮ็ดให้คนลาวอยู่ในประเทศของตัวเองบ่ได้นะถ้าเกิดว่ารัฐบ่ยอมเพิ่มเงินเดือนขึ้นมาให้กับพวกเขา นะหรือว่าก็เพิ่มอ่า หรือบ่ก็ลดนะเฮ็ดให้ หรือบ่ก็ลดนะค่าน้ำค่าไฟลงมานะแต่ว่าบ่สามารถจะลดค่าน้ำค่าไฟลงมาได้ดอกเพราะว่า อ่ารัฐบาลต้องการเงินแบบเร่งด่วนเพื่อจะไปแก้ไขปัญหาที่หนี้สินที่ค้างไว้นะ ว่าจะเป็น อ่าประเทศอ้อมข้างหรือว่าแม้แต่ต่างประเทศเองก็ตามนะเฮ็ดให้คนลาวในประเทศลาวต่อไปคิดว่าอาจจะ แห่กันนะ ออกจากประเทศลาวคือเก่าบ่ว่าจะเป็นพนักงานรัฐทหงทหารตำรวจนะครูสอนหรือว่าองค์กรต่างๆที่อยู่ในประเทศลาวที่มันมีเงินเดือนเพียงแต่สองล้านนะ สองล้านห้า คิดว่าคนลาวอยู่บ่รอดนะ พวกเจ้าคิดเห็นแนวใดนะว่าคนลาวจะอยู่รอดหรือบ่อยู่รอดกับค่าครองชีพที่แพงขึ้นทุกอย่างกับ อ่ารัฐนะเพิ่มทุกอย่างให้กับประชาชนและบ่ได้เพิ่มเงินเดือนตาม คิดเห็นกันแนวใดนะคอมเมนต์กันเข้ามานะแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันเนาะ